สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อตครับผมวันนี้ เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกพามาชม ทีเด็ดของเก้าสุวรรณครับผมสแกนเนียตัว 360 ครับผมนี่ ชอบไฟหน้ามากเลยอะ ไฟหน้ายังเด็ดครับผม นี่ครับผม หน้าเต็มๆก็จะประมาณนี้เนาะส่วนสเกิร์ตแต่เรายังไม่ได้ดูเครื่อง 36 จะเหมือนตัวเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่พามาชมก่อน อ๋อ ฝาแยกเหมือนตัวเก่าครับผม เครื่องเกียร์น่าจะเป็นตัวเก่า ส่วนข้างหลังก็จะประมาณนี้เนาะ สวยครับผม เด็ดจัด นี่ ช่วงกระจังหน้าก็สวยนะครับ เพราะว่า เป็นตัวใหม่ครับผม ใส่ตุ๊กตา2ตัว ส่วนของแท้แต่ลมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราดูกัน ชอบแผงข้างเขานะ ตัวใหม่ครับทำแผงข้างมาสวยมากเลย ทีเด็ดเก้าสุวรรณครับผม ก็อยู่กันที่โรงน้ำตาลจังหวัดพิษณุโลกครับ มารอขึ้นน้ำตาล ก็จะประมาณนี้เนาะ สแกนเนีย เครื่องก็จะเป็นวักวักวักเหมือนเดิมนั่นแหละมั้ง น่าจะใช่นะครับ ตัวเครื่อง หล่อ 360 สแกนเนีย เด็ดจัดครับ งานนี้ ก็ลากหางสามเพลาครับผม รอขึ้นน้ำตาลด้วยกัน นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาชมสแกนเนียสวยๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ทีเด็ด เก้าสุวรรณ จัดไปครับผม